แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะและก็นะจะสิ้นเดือนอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะและคิดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะก็จะลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภให้กับพี่น้องนะคะรับฟังรับชมพี่น้องท่านไหนที่นะคะต้องการแนวทาง เลขหน้าไพ่นะคะก็ไปดูในคลิปนี้แต่ถ้าสมมติว่าจะเรียนรู้นะคะในการดึงตัวเลขจากไพ่ยี่สิบสี่นะคะหรือถอดรหัสตัวเลขจากไพ่ยี่สิบสี่ในแบบฉบับของเราหรือตรงดวงของเรานะคะคุณป้าหมอจะมีไฟล์นะคะ พี ดี เอฟ ให้นะคะหรือมีเอกสารประกอบให้พร้อมกับชุดนะคะตำรับไพ่นะคะหนึ่งชุดในราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า และ สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะนะในนะคะเอกสารหรือในไฟล์นะก็จะสอนวิธีการดึงตัวเลขจากไพ่ยี่สิบสี่มาอย่างละเอียดนะคะพี่น้องค่ะนะพร้อมกับรีวิวตัวอย่างผู้ที่นะคะได้โชคจากเลขหน้าไพ่ในประจำวันนะคะในแต่ละวันเนี่ยนะคะอ่าแม่นๆด้วยนะคะอ่าใครสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาค่ะพี่น้องค่ะนะทัก ไอ ดี ไลน์มาค่ะนะแล้วก็คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วล่ะค่ะนะอ่ามีนะคะพี่น้องใจดีนะคะอืม เอฟ ซี เอฟ ซี ในช่องนี้เลยนะคะอ่าพิมพ์ให้พิมพ์เอกสารให้นะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกัน อ่าโอเคค่ะพี่น้องค่ะนะเรามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษเข้ามาแล้วก็ต้องขอกำลังใจกันเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเออช่วยกันดูช่วยกันแชร์นะคะเพื่อฝึกการมองเห็นหน่อยนะไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวป้าหมอจะอ้างว้างยังไงไม่รู้นะคะยอดวิวก็ไม่มีนะคะว่าอย่างนั้นนะช่วยๆกันนะคะพี่น้องจ๋านะเออเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะดูในวันพรุ่งนี้นั้นดูว่านะคะนี่นี่ขึ้นสองถ้วยก็โชคดีในเรื่องของคู่รักคนรักบุตรหลานนี่นะคะนี่มีความรักอยู่ในหัวใจนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอาจจะมีในลักษณะของพันธสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแต่เป็นเรื่องราวที่ดีๆนั่นเองถ้าเป็นแบบนี้นะคะในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ไม่น่าที่จะไปจดทะเบียนสมรสนะ <laughs> นะคะนั่นหมายความว่าอาจจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์กับพี่น้องวันอาทิตย์เนาะบางท่านนะแต่ถ้ารุ่นป้าหมอแล้วน่าจะไม่มีแล้วนะคะนี่อย่างนี้เลยและก็พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะพักผ่อนนะนะคะพักผ่อนนะวันเสาร์อาทิตย์นะคะหรือไม่ก็บางท่านก็พักยาวต่อเนื่อง ในวันนี้นะคะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพ่อหลวงรอสิบของเรานั่นเองนะแล้วก็บางท่านก็อาจจะหยุดต่อเนื่องไปเลยสามวันนี่ส่วนใหญ่นะพี่น้องวันอาทิตย์ก็เช่นกันนี่นะลันล้านะพักผ่อนด้วยในตัวนะคะอ่าบางท่านก็อาจจะรอรีรอจังหวะรอโอกาสในเรื่องของการงานนะอยากที่จะนะคะเริ่มงานใหม่อยากที่จะเปิดกิจการอะไรสักตัวหนึ่งอะไรนี้นะก็คิดเข้าพี่น้องคะนะหรือแต่ว่าเราเราต้องมีพลังอย่าจิตตกนะคะจิตตกไม่ได้เลยเราต้องสร้างพลังให้กับตัวเองเนาะใครที่ว่างงานอยู่นะคะก็รองานเข้านะคะหางานนะว่างๆก็หางานอะไรหา อะไรทำเข้านะคะเราจะได้ไม่เซ็งนะคะนี่เก้าไม้เท้าก็รอในลักษณะของการที่จะขยับขยายอะไรบางอย่างนะเน้นในเรื่องของงานกิจการนั่นเองนะบางท่านก็อาจจะว่างงานอยู่นะขณะนี้รออีกนิดนึงนะคะยังไงแล้วเนี่ยไพ่ตัวตนขึ้นดีคือสอง สองถ้วยนี่นะสองถ้วยนะสองถ้วยก็คือมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีลูกค้านะคะใครที่ขายของเนี่ยในนี้นะคะมีคู่รักคนรักให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีเนาะในวันพรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะ มาจากเลขคู่รักคนรักของเราหรือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะเลขสองหนึ่งแล้วก็ศูนย์เก้า สองหนึ่งศูนย์เก้าค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันจันทร์เฮดนะนะคะขึ้นในลักษณะแบบนี้ระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้ลงทุนลงหุ้นรวบทุนร่วมหุ้นกับใครหยุดไว้ก่อนจะดีระวังบริวารนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังระวังสุขภาพในส่วนของทรวงอกหัวใจความดันไขมันสามดาบไม่มีอะไรดีเอาว่าอย่างนั้น <laughs> นะคะพี่น้องขานะขึ้นสามดาบก็ต้องเตือนในลักษณะแบบนี้ทั้งหมดเลยเนาะพี่น้องวันจันทร์นะคะอืมแต่ในลักษณะของเรื่องของลูกค้านะคะยังคงนะคะมาอุดหนุนพี่น้องวันจันทร์อยู่นะคะอาจจะได้ข่าวดีนะคะในเรื่องของสินค้าในเรื่องของกิจการนะคะในเรื่องของลูกค้านะก็ถือว่าโอเคอยู่สอง สองไม้เท้านะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะอืมยังไงแล้วนะคะขึ้นดาบสมมงกุฎหรือว่าหนึ่งดาบนั้นไพ่หนึ่งดาบนะเป็นไพ่ที่ดีถึงแม้ว่าจะเป็นดาบก็ตามแต่เป็นไพ่ที่ดีสุดในบรรดาดาบทั้งหลายนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปัญหาคือดาบนะคะดาบทั้งหมดคือปัญหานะคะไม่ว่าปัญหาเรื่องของงานหรือเงินเงินเรื่องของบริวารเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องของสุขภาพก็แล้วแต่ในดาบทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดโผล่ดาบสวมมงกุฎมาก็แสดงว่าเราแก้ปัญหาได้นะคะใครก็เริ่มที่จะหายแล้วว่าอย่างนั้นนะคะใครว่างงานอยู่ก็มีงานทำแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นไพ่ดีหนึ่งใบนะคะใบหนึ่งนั่นเองนะสำหรับพี่น้องอ่าวันจันทร์นะคะนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะแก้ปัญหาได้นะคะอืมในลักษณะที่นะคะลงตัวด้วยนะดีด้วยนะในวันพรุ่งนี้นะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจากเส้นพิเศษของเรานะความฝันของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสองสามนะแล้วก็สองหนึ่ง สองสาม สองหนึ่งค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันอังคารก็เซนส์พิเศษแรงเวอร์คิดการอะไรวางแผนอะไรลงมือทำโดยเฉพาะในเรื่องงานนะคะพี่น้องค่ะดีเด่นในเรื่องกิจการการงานเนาะในวันพรุ่งนี้และหลายท่านก็ยังคงทำงานอยู่เดินทางด้วยหาลูกค้าด้วยนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะมีออเดอร์เข้ามารัวๆสำเร็จนะเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จควบคุมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ได้อย่างดีและก็ดีด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่ามาจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะมาจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะและก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งห้าและก็สามแปดค่ะหนึ่งห้าสามแปดค่ะพี่น้องวัน อังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะนะคะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันนะคะโอ้ยรอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอเมื่อไหร่เงินจะเข้ามือเต็มไม้เต็มมือสักทีหนึ่งนะคะไพ่ก็บอกว่าโอ้ยได้แค่ไหนบริหารจัดการแค่นั้นนะคะได้มาหนึ่งส่วนก็จัดให้เหลือให้แบ่งเป็นสี่กองสี่ส่วนซะการเงินก็จะได้ไม่ช็อตแต่ก็ฝืดหน่อยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะยังไงแล้วเนี่ยก็โอเคละค่ะนะ ลงตัวจัดการได้ทุกเรื่องนะคะสมบูรณ์ขึ้นนะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องบริวารโอเคขึ้นสำหรับพี่น้องวันวันพุธกลางวันนะได้ฉลองความสำเร็จนะคะแต่งงานได้ด้วยนะนี่นะคะฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะในวันพรุ่งนี้ป้าหมอถือว่าแจ่มเนาะดีด้วยนะถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะนะคะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขแปดสี่นะคะและก็สามสาม แปดสี่ สามสามค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางคืนอ้าวหัวห้อยหัวทิ่มเลยนะคะเป็นไงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่สบายไหมคะโรคเก่ากำเริบหรือเปล่านะคะคิดถึงความหลังไหมคิดถึงคนรักเก่าหรือเปล่าปัญหาเก่าๆย้อนกลับมาหรือเปล่าคะแน่ถามถามเองก็ตอบเองนะคะไม่สบายเหรอคะไม่สบายหาหมอค่ะ <laughs> คิดถึงความหลังเหรอคะจะคิดไปทำไม เออนะคะคนรักเก่าหวนกลับมาเหรอคะพิจารณาใหม่เออว่าอย่างนั้นนะคะอืมเออก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะพี่น้องจ๋านะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องจัดการด้วยเหตุและผลนะคะเอาอย่างนั้นกันนะคะอย่าสติแตกอย่างเดียวค่ะนะคะไม่งั้นเราก็จัดการอะไรไม่ได้นะคะจิตตกแน่เห็นไหมเป็นอะไรพี่น้องวันพุธกลางคืน เป็นอะไรคะในวันพรุ่งนี้ไม่เป็นอะไรค่ะน่ะแค่เคล็ดแล้วไม่เป็นอะไรค่ะใช่มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้เราตัดสินใจก็อย่างที่บอกถ้าเราจำเป็นต้องเลือกให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดเออนะคะถึงแม้ว่าไม่อยากจะเลือกสักอย่างหนึ่งเลยเราบอกเลยว่าจำเป็นต้องเลือกนี่เราก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอย่างนี้เลยนะเรามาระวังเรื่องสุขภาพด้วยปวดหัวปวดไมเกรนอาจจะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะแต่ไม่หนักหรอกค่ะนะคะแล้วก็ให้รู้จักวางดาบลงบ้างดาบคือปัญหาอุปสรรควางนะวางบ้างแก้ทีละอย่างนี่ว่าอย่างนี้พูดง่ายนี่คุณป้าหมอนี่อ่ะก็ก็จะให้ว่ายังไงล่ะคะเขาพูดพูดอย่างนี้ละค่ะนะคะแล้วมันจริงๆด้วยนะเออมันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะมีปัญหาแก้ไป นะแล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องงานมากกว่าออกงานนี้ดีไหมไม่ไหวแล้วไม่มีความก้าวหน้าทำงานใหม่ดีกว่าแน่อ่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนนะคะก็คือดีเนาะในเรื่องของการงานเนาะนี่ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนดีค่ะในเรื่องของการงานนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนโอเคเคค่ะนะนะดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะในวันพรุ่งนี้เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข มาจากเลขอะไรขี้เกียจบอกดีกว่าบอกเลขหน้าไพ่อย่างเดียวค่ะนะคะอ่ะมีเลขหนึ่งสองห้าเลขก็สองหนึ่งสองห้าสองค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี นะคะนะคะอ่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะปั่นเงินปั่นเงินนะคะปั่นเงินหาเงินเก่งขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ดูว่าอาจจะเดินทางหรือไม่ก็เป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆคนรักหรือจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปทำกิจทำการและก็เป็นห่วงคนข้างหลังนะคะอันนี้ก็บอกไปแล้วว่าไม่ต้องเป็นห่วงบางท่านก็ยังทำงานอยู่ยังเป็นผู้กำกับทัพอยู่ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงในวันพรุ่งนี้ใครที่เป็นหัวน้องหัวหน้าเขานะคะระมัดระวังนะอย่าบ้าพลังอย่าเอาแต่ใจนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีอำนาจก็ตามมีหน้าที่มีอำนาจก็ตามนะคะเราก็ต้องใช้ความรักความเมตตานะคะอย่าใช้อย่าเป็นราชินีถือดาบให้เป็นราชินีถือถ้วยนะคะว่าอย่างนั้นเลยนะคะ โอเคนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีอืมเห็นไหมคะนะมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่เปิดกิจการใหม่ได้งานใหม่ได้รับตำแหน่งงานใหม่แล้วก็อาจจะเดินทาง แน่นอนละแน่นอนละสำหรับพี่น้องวัน พฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขแปด นะแล้วก็แปดแล้วก็สี่หนึ่งแปดแปดสี่หนึ่งค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์ เออแปดกับแปดอีกแล้วแต่แปดเรื่องไม้เท้าดีนะคะในวันพรุ่งนี้แปดติดกับติดดาบกดดันตัวเองแปดหาเรื่องใส่ตัว <laughs> หาความทุกข์โทษหาความทุกข์ใส่ตัวเอง เสือกเรื่องเพื่อนคือแปดนี้ทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องวันศุกร์ ไม่ได้ว่านะนี่พูดตามนี้เลยนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นสะกิดต่อมหน่อยนะในวันพรุ่งนี้อย่าหาความทุกข์ใส่ตัวเองคิดเองเออเองกดดันตัวเองงานดีเยี่ยมงานเยอะก็จริงแต่ก็ควบคุมได้จัดการได้แล้วก็ไหวด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะอืมเดินทางอ่าเดินทางทำงานทำกิจทำการประสานงานนะคะเออติดต่อเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้สำเร็จสิสำเร็จสิพี่น้องวันศุกร์โอเคไหมคะเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จนะนี่จัดการด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ ปวดเนื้อปวดตัวกระดูกนะคะนะปวดเมื่อยระวังโควิดด้วยนะสำหรับแปดดาบสายตาดวงตาได้ด้วยสำหรับแปดดาบโอเคนะคะอืมเลขนำโชคมาจากไหนมาจาก นะมาจากเลขพาหนะของเราก็ได้นะคะหรือมาจากเลขประจำตัวของเราก็ได้นะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีแปดแปดแล้วก็สี่เจ็ดแปดแปดสี่เจ็ดค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์จับเหรียญให้พี่น้องวันเสาร์หน่อยที่ได้ดาบเฉยเลย <laughs> พี่น้องวันเสาร์ขาติดดาบปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่หรือเปล่านะคะเจ็ดดาบนี่ปิดบังซ่อนเร้นปัญหาอุปสรรคไม่สามารถบอกใครได้จะแก้เองแก้ไม่ได้ไม่ไหวนะคะก็ต้องอ่าหาวิธีการเข้านี่นี่นี่เออมีปัญหานี้จะแก้แบบไหนอย่างไรนี่นะคะอืมนะคะนี่หาวิธีการเข้านะคะเอาวิธีการที่เป็นไปได้นะคะพี่น้องขานะเลยลงมือแก้ลงมือแกะได้เลยแต่ถ้าไม่ไหวก็ปรึกษาคนรักนะคนในครอบครัวมีผู้หญิงผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีแล้วค่ะเนาะนี่อย่างนี้นะหัวน้องหัวหน้านี่ก็ยังเข้าข้างพี่น้องวันเสาร์อยู่พร้อมกับจักรพรรดินะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระภูมิเจ้าที่นะองค์เทพที่นับถือนะเข้าข้างพี่น้องวัน เสาร์มาเลยค่ะในวันพรุ่งนี้เนี่ยเน่นะคะไม่โดดเดี่ยวนะเออนะคะขอพรได้ด้วยนะคะนี่นะคะฉะนั้นแล้วในนี้ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะเรื่องกระดูกเรื่องกระดูกตรงนี้นะคะแล้วก็เข่านะนี่ประมาณนี้ไหลด้วยนะไหลไหลสะบับสะบับสะบับนะสำหรับเจ็ดดาบนะคะให้ระมัดระวังตรงส่วนนี้ค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรก็ได้มาจากพระภูมิเจ้าที่เลขที่บ้านก็ได้อะว่าอย่างนั้นเลยนะคะเออขอขอขอนะคะอ่าแล้วก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเที่ยวนี้มีเลขเจ็ด นะมีเลขเจ็ดเอ้ามีเลขเจ็ดนะมีเลขสี่แล้วก็สี่อุ้ยมีสองตัวเองค่ะพี่น้องจ๋านะเจ็ดเจ็ดสี่สี่ระวังเลขเบิ้ล ว่าอย่างนั้นค่ะเอาละค่ะขอให้พี่น้องวันเสาร์เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเอาไว้ค่ะพี่น้องค่ะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องค่ะ เออให้วิ่งหนีเอาไม่ใช่นะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้คิดเสมอเลยว่าปัญหานั้นสามารถแก้ได้ในทุกเรื่องนะคะแก้ได้ทุกเรื่องนะคะเราพร้อมที่จะแก้ปัญหานะคะนี่อย่าหนีปัญหาไม่ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะขอให้โชคดีเฮงๆค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ